ตอนหกธันวาสี่สี่นะ ราคาอยู่ที่สามสิบห้าบาท พาที่สิบบาทซื้อ สามพันห้าร้อย บาทท่านก็ได้หนึ่งร้อยหุ้นครอบครองก็อย่างต่ำร้อยหุ้นเนาะ มีเงิน สามพันห้าร้อย ซื้อได้ตอนนั้นนะเวลานี้ เขามีการแตกพาสิบบาทเหลือหนึ่งบาทเพราะว่า หุ้นจากสามสิบห้ามันขึ้นไปสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบขึ้นเป็นหลักร้อยอ่ะ เอออาจจะขึ้นไปสี่ร้อย ห้าร้อยบาทต่อหุ้นเนี่ย ต้องซื้อร้อยหุ้นก็เป็นเท่าไหร่ ต้องใช้เงินเท่าไหร่ ห้าหมื่นอ่ะ ไอ้รายคนกระเป๋าเล็กกระเป๋าน้อยจะเข้าไปซื้อก็ไม่ไหวห้ามต้องมีห้าหมื่นไปซื้อเขาก็เลยแตกพา แตกพามาเหลือหนึ่งบาทร้อยหุ้นน่ะ พอแตกพาเป็นหนึ่งปุ๊บ เขาก็ได้ปูพันหุ้น ราคาตอนนี้สามสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ พาหนึ่งบาท มันหมายความว่า เอาสิบหารแล้วกันก็หมายว่า เมื่อปีสี่สี่ท่านซื้อเหมือนท่านซื้อหุ้นราคาสามบาท สามจุดหนึ่งเจ็ดห้า บาทต่อหุ้น ขึ้นมาอยู่เกือบสิบเท่าเนาะเกือบสิบเด้งอ่ะประมาณยี่สิบปีนะ สามพันห้าร้อย บาทก็เหมือนท่าน มีละ สามหมื่นห้าพัน บาท ผ่านไปยี่สิบปี เงินต้นของท่านก็จะเป็น สามหมื่นห้าพัน นะจาก สามพันห้าร้อย บาท ผ่านมายี่สิบปี มาเหมือนว่าเงินต้นท่านมีอยู่ สามหมื่นห้าพัน บาท เงินต้นมันเหมือนเหมือนเหมือนเราฝากแบงก์อ่ะ ฝากแบงก์เพราะเงินต้นท่านมันงอกเฉยเลยแต่ฝากแบงก์เงินต้นมันจะไม่งอกมันงอกแต่ดอกเบี้ยอย่างเดียว เออดอกเบี้ยทับไปเรื่อยๆดอกเบี้ยตอนนี้ก็บาท แต่ที่ต่าง หุ้นปตทเนี่ยผ่านมายี่สิบปีอ่ะเงินต้นมันงอกขึ้น <laughs> งอกขึ้นสิบเท่า แล้ว ดอกเบี้ยก็เปรียบเหมือนเงินปันผล เงินปันผลเขาบอกเมื่อกี้ผมบอกเลยฮะเฉลี่ยเขาได้อยู่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนท่านได้ดอกเบี้ย เงินฝากท่านอ่ะที่ท่านฝากไปได้ หกเปอร์เซ็นต์ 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 น่ะ เยอะนะ ดอกเบี้ยก็เยอะกว่าแบงก์ เงินต้นท่านก็ยังงอกอีก <laughs> งอกขึ้นอีก เห็นหรือยัง ซื้อหุ้นมันจะล้มไหมเนี่ย <laughs> ถ้าปตทประเทศไทยมันล้มแล้วนะ ประเทศไทยคงไม่เหลือแล้ว เอางี้เลยง่ายๆเพราะว่ากระทรวงการคลังถือหุ้นตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นหุ้นที่แข็งแกร่งถือหุ้นที่แข็งก็ market cap เขาตอนนี้ เก้าแสนหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งสาม ล้านบาท โอ้เกือบจะหนึ่งล้านล้านแล้วนะ market cap เขาใหญ่ใหญ่ใหญ่นะท่านที่บอกโอ้ยมัน อยากอยากจะมีหุ้นแบบอะไรอะแข็งแกร่งดีกว่ามันไม่ล้มอะล้มยากอะ เออนะสนามบิน ใหญ่ๆให้มันล้มทีคงประเทศนะ น่าจะหมดทั้งตลาดแล้วล่ะนะ หายไปครึ่งหนึ่งอ่ะนะไม่ว่าปตทเอาปตทบวกกับน้ำไปนะซื้อมันล้มนะเพราะว่าตลาดหุ้นไทยมันไม่เหลือแล้วล่ะ เออเขาถือถืออ่า คือ market cap เขาใหญ่เป็นตัวที่ อ่าพยุงตลาดให้มัน คือมันเกี่ยวกับกองเอ่อ อ่าทุนสำรองเราเยอะ พอทุนสำรองเยอะก็มาซื้อหุ้นไปเยอะๆไปเนี่ยนะเก็บไว้ที่หุ้นนะถ้าพร้อมที่จะลงทุนได้มีความเสี่ยงสูงท่านก็ไปลงทุนกับบริษัทที่มีการเติบโต เป็น ร้อยเท่าก็มีนะเป็นร้อยเท่าก็มีนะอันนี้แค่ประมาณสิบเท่าเองนะ แต่ก็มันมีความแข็งแกร่งเมื่อเราฝากเงินแบงค์ที่มีความมั่นคง เมื่อก่อนนี่เอาเงินฝากแบงค์ยังยังได้ดอก เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะจริงไหมเออคนก็ไปแห่เอาเงินไปฝากแบงก์กัน นะ แต่พอพอระยะหนึ่งแบงก์มันก็เหมือนลดอัตราดอกเบี้ยลงมา